สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสัญญาณข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สัญญาณข่าวดีของคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ King of Cup คุณกำลังจะได้รับรางวัลแห่งความพยายาม รางวัลแห่งความขยันนะคะ นั่นก็คือความสำเร็จหรือชัยชนะนะในสิ่งที่คุณปรารถนา เปิดมาใบแรกนี่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ Queen of Swords Emperor นะคะ World ดีมากๆ Magician สองเหรียญ เก้าไม้เท้า หกไม้เท้านะคะ สามดาบ แล้วก็ใบสุดท้าย Moon อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ความเหน็ดเหนื่อยนั้นมันแปรเปลี่ยนเป็นความสำเร็จ แล้วก็จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนา ดังนั้นห้ามท้อนะคะ อย่าละทิ้งความตั้งใจนะ อย่าละทิ้งความพยายาม เพราะอีกนิดเดียวคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้ว เราเหนื่อยกับการทำงานนะ กับการทำงานหนักดีกว่าเหนื่อยกับชีวิตที่ไม่มีงานทำนะคะ ไม่มีงานทำนี่เหนื่อยหลายเท่าเลย อย่างน้อยๆนะ การทำงานนั้นมันทำให้เรามีเงินไปซื้อสิ่งที่คุณอยากได้ มีเงินไปใช้หนี้ มีเงินไปซื้อความสุขมากมาย แม้ว่างานนั้นเราอาจจะไม่ได้ชอบนะคะ ไม่ถนัด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถฝึกฝนได้ แต่เชื่อเธอว่าไม่นานโชคชะตาก็อาจจะนำพาคุณไปเจองานที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวคุณ คุณชอบงานนั้นเจอสิ่งที่ใช่มากขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นตอนนี้เราก็ขยันทำงานต่อไปนะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนานะคะ แล้วก็มีดวงของการแข่งขันที่ดีด้วย แข่งขันอะไรชนะในทุกทิศทุกทางนะ ได้มงกุฎด้วยนะคะ ที่แสดงถึงความสำเร็จนะ ที่มันมาจากความเพียรพยายามด้วย ความพยายามที่ไม่เคยทรยศใคร มักจะมอบสิ่งดีๆ ความสำเร็จให้กับตัวคุณเสมอนะคะ แม้ว่าในทุกความพยายาม มันอาจจะไม่ได้สร้างความสำเร็จให้เราในทุกครั้ง แต่ว่าความสำเร็จที่เราได้รับนั้น มันก็มาจากความพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณด้วยนะคะ หรือมีความก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การทำงานก็ได้ ได้รับโอกาสดีๆ ในการแสดงความรู้ความสามารถ มีคนเล็งเห็นใน ตัวเรามากขึ้นนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะถูกมองข้าม นับจากเนี้ยจะมีคน เห็นในความสามารถนะของตัวเรามากขึ้น อาจจะหยิบยื่นโอกาสในการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเราก็ได้นะคะ มีโอกาสที่ดีหยิบยื่นเข้ามา ขอให้ทำให้เต็มที่สุดความสามารถให้สมกับที่การได้รับความไว้วางใจ แม้ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไร ก็อย่าดูถูกนะคะ โอกาสเล็กๆในวันนี้อาจจะนำพาคุณไปสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคตก็ได้นะ มีไพ่ Emperor ด้วยนะคะ ความยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ มีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคน ได้สร้างบารมี มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ หรือโดดเด่นในเรื่องของงานต่างประเทศ งานสื่อออนไลน์ การสื่อสารด้านเทคโนโลยี ไอ ที ต่างๆ ช่วงนี้โดดเด่นมากๆ หรือคุณอาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มทางด้านนี้ก็ได้นะคะ เพื่อมาต่อยอดในการทำงาน ต่อยอดในการทำธุรกิจให้ดีมากขึ้นนะ แล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีด้วย ใครที่ช่วยส่งเสริมเราทำให้เราเติบโตก้าวหน้านะคะ เราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไป ความกตัญญูของเรานี่แหละ ที่จะช่วยทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความเจริญก้าวหน้า ชีวิตไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะ ก็ด้วยบุญ ของการทำความดี บุญกตัญญูนี่แหละ ที่จะช่วยส่งเสริมนะให้ชีวิตคุณดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นราศีที่จะมีความเข้มแข็ง มีความกล้าหาญเก่งขึ้นนะคะ มีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญในการทำงานที่ดีมากๆ การที่เราได้ฝึกฝนทำอะไรแบบสม่ำเสมอ มันจะทำให้เราเกิดความชำนาญ แล้วก็กลายเป็นคนที่เก่งขึ้นนะคะ แม้ว่าคุณจะเจอความท้าทายใหม่ๆ อาจจะเป็นงานที่มันดูยากขึ้น หรือคุณไม่เคยทำไม่คุ้นเคย แต่คุณก็สามารถใช้ประสบการณ์ที่คุณสะสมมาเนี่ยทำงานนั้นให้สำเร็จผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ มีงานยากงานใหญ่เข้ามาเนี่ยอย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งรน แล้วก็อย่าดูถูกความสามารถของตัวคุณเอง จริงๆคุณสามารถทำได้หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรามากกว่านะคะ ก็ขอให้มีความ กล้าหาญเข้มแข็งนะกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นก็จะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีมากมายนะคะเนี่ยมีไพ่เมจิเชียนด้วย โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดด้วยคำพูดที่ดูมีพลังมีเสน่ห์นะคะพูดอะไรไปก็มีคนเชื่อถือยิ่งถ้า ทำงานที่มัน ใช้คำพูดใช้การสื่อสารเยอะอย่างเช่นเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นพนักงานขายเป็นนายหน้านะก็สามารถปิดยอดขายได้ได้ยอดตามเป้าด้วยนะคะใครที่ทำงานที่แบบว่าต้องกำหนดเป้านะต้องได้เท่านั้นเท่านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะปิดยอดขายได้นะได้ค่าคอมมิชชั่นได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะดวงการเงินก็โดดเด่นด้วยอาจจะเป็นข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมคุณจะหาเงินได้มากขึ้นจากการทำงานจากการใช้คำพูดใช้การสื่อสารนะคะเราอาจจะพูดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ตัวเราพูดเพื่อโน้มน้าวให้คนฟังเนี่ยมาซื้อสินค้าของเรานะก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมนะคะเป็นดวงชะตาที่กำลังจะคว้าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆหากสิ่งที่คุณตั้งใจทำทำมาอย่างยาวนานนะจะเลิกทำก็หลายครั้งแต่ความใจสู้ความไม่ยอมแพ้นั่นแหละที่ทำให้คุณกำลังจะได้คว้าความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะหรือหากใครที่อาจจะเคยผ่านความล้มเหลวผ่านความผิดพลาดมาก่อนก็อย่าเพิ่งเสียความมั่นใจ จงมองในมุมบวกเข้าไว้ว่าความผิดพลาดนั่นแหละที่มันจะสอนคุณมากมายเลยทีเดียวทำให้คุณ ระมัดระวังตัวมากขึ้นหรือสุขุมรอบคอบมากขึ้นก็ได้ไม่วู่วามเกินไปไม่ใจร้อนเหมือนมีบทเรียนมีประสบการณ์ชีวิตมาแล้วนะคะทำให้คุณสามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ดีมากขึ้นจงให้โอกาสตัวเองในการลงมือทำอีกครั้งนะการเริ่มต้นทำในครั้งนี้มันเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์แล้วก็ความสามารถก็เชื่อเลยว่าคุณก็จะทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จดีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าไปกังวลกับผลงานกับอนาคตหรือสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงมากเกินไปอาจจะคิดเยอะคิดมากนะคะบางทีคิดมากไปมันอาจจะสร้างความเครียดก็ได้พอเครียดปุ๊บมันเหมือนกดดันตัวเราพอกดดันมันอาจจะทำให้เราทำผลงานออกมาไม่ดีก็ได้นะคะดังนั้นในบางสถานการณ์เราก็ปล่อยจอยบ้างแต่เราก็ทำเต็มที่สุดความสามารถนะคะนะก็คุณจะมีความสุขนะกับงานที่ทำอย่างแน่นอนนะคะดวงความรักสำหรับคนโสดค่อนข้างโดดเด่นนะหากคุณถูกใจใครชอบใครเหมือนเขาคนนั้นก็มีความรู้สึกเดียวกับเราด้วยเหมือนเราจีบติดนั่นแหละนะคะอาจจะต่างคนต่างเปิดใจคุยกันมากขึ้น หรือจะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะบางทีคนที่เรามองข้ามอาจจะเป็นคนที่ดีกับเราก็ได้นะคะหรือคนที่เราคิดว่าโอเคแต่พอสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้โอเคอย่างที่คุณวาดหวังไว้ก็ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเกิดขึ้นได้เสมอดังนั้นมีสติกับเรื่องของความรักด้วยถ้าเรามีสตินะไม่ใจร้อนกับเรื่องของความรักจะทำให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างหรือได้เห็นความจริงที่มันจะสามารถตอบคำถามในใจของคุณได้ว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้จะคบต่อไหมจะคุยไหมหรือจะเลิกรากันไปมันจะมีบางอย่างที่เหมือนสร้างความชัดเจนในการตัดสินใจกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะหรือหากใครเลือกที่จะเป็นโสดก็ได้เหมือนกันโสดแล้วมีความสุขด้วยมีความสุขในไลฟ์สไตล์ของคุณหรือบางคนอาจจะเคยผ่านความรักที่ไม่สมหวังมาก่อนก็อยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจกลับมารักตัวเองมากขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีพอหัวใจเราเข้มแข็งขึ้นรักตัวเองมากขึ้นต่อไปเนี้ยคุณก็จะคัดสรรแต่สิ่งดีๆเลือกคบแต่คนดีๆนะคะเหมือนเรารอบคอบมากขึ้นนะในการที่จะดีกับใครสักคนหนึ่งนะคะในการที่จะเลือกคบคนนะทำให้เราไม่หลงกลหรือไม่รุ่มหลงกับความรักมากเกินไปหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะคะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของความน้อยอกน้อยใจอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะตามสไตล์ของคู่รักคือจะไม่ให้ทะเลาะกันมันเป็นไปไม่ได้นะคะถ้ามองเป็นสีสันอ่ะก็อาจจะใช่เพราะว่าการทะเลาะกันเนี่ยมันมันทำให้รู้ว่าต่างคนต่างรู้สึกต่อกันอย่างไรต้องการอะไรนะคะตอนดีกันเนี่ยไม่ไม่พูดหรอกแต่พอทะเลาะกันนี่ก็จะพรั่งพรูมาทุกสิ่งทุกอย่างนะอะไรที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้นะคะอ่ะอย่างน้อยๆมันก็เป็นการได้เคลียร์ใจกันปรับความเข้าใจกันนับจากนี้นะคะถ้าคืนดีกันแล้วคุณสองคนก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันและกันมากขึ้นนะก็เป็นดวงความรักสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกุมนะคะอ่าก็เป็น สัญญาณข่าวดีในเรื่องของความสำเร็จชัยชนะที่คุณปรารถนาหรือความได้เป็นใหญ่เป็นโตได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะบางคนมีข่าวดีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความไว้วางใจมากขึ้นแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางการสื่อสารการเจรจาที่จะส่งผลดีหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะโยกย้ายที่ทำงานแต่เป็นการโยกย้ายที่เหมือนเปลี่ยนดวงเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่มันเหมาะสมกับเรา คู่ควรกับเรามากขึ้น หรือเปลี่ยนเพื่อความก้าวหน้าของเราก็ได้นะคะ ในทุกๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะบ่งบอกได้ว่าชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้รับของรักกลับคืน อะไรที่มันเป็นของเราโชคชะตาก็จะนำพาสิ่งนั้นให้กลับมาเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำนะคะ มีโอกาสได้เจอสิ่งดีๆ เจอสิ่งที่คุณแสวงหา เจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้น บางคนอาจจะได้ทำงานที่สร้างความมั่นคง เป็นงานที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า หรือได้จับธุรกิจที่มันถูกโฉลกกับเรา ทำแล้วเฮง ทำแล้วปังก็ได้นะคะ นับจากนี้มันจะมีสิ่งดีๆ มีความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายสำหรับชาวราศีกุม ก็ขอให้ขยันหมั่นเพียร ขยันทำมาหากินเข้าไว้นะคะ คิดดี ทำดี พูดแต่สิ่งที่ดี จงเชื่อเถอะว่าทำดีย่อมได้ดีเสมอนะ แล้วชีวิตก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์ด้วยนะคะ ใครกดติดตามแล้วขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตา เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ